เล่น
โคตรมหัน
มันมีเกียวอยู่ มีแต่เล่นมาเป็นอ่ะเป็นเฮ้ย
ต้องเอา เป็น
อะไรอะไรอะไร แจ๊เบอร์หนึ่ง เออเบอร์สองอยู่เว้ย ให้ตายแล้ว เอาละให้ตายมันเป็น แซะชิโน่ ตัวเหมือนกับ
เฉียง
ยิงแค่นั้นส่งเสียงก็
ต้องไม่กินข้าวที่ว่าที่สอง
ไปสิ เปิดเพลงตึกเขาเล่นนั่นน่ะ ตึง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 เนี่ย ตายซะ อุ้ยตายแล้วเว้ย
เรียบร้อยไทยมันจ้างลองจับมันเอาเลยเล่นเลย
ประเดี๋ยวนี้กับต้องไทยเหรอ อะไรอะไร แก๊สนี่เขาดังอ่ะแก๊สนี่เขาดังนี่ อะไร
อย่างเงี้ยทำไมอ่ะ
อะไรเกี่ยวเอาก่อนละรู้ เบอร์แซดเว้ย หาเบอร์กับปี้
แม่ที่พี่เบอร์สิค่ะน้อง
อะไร เบอร์โล เออไอ้นี่เบอร์หนึ่งกะ
อะ
แค่เบอร์หนึ่งอ่ะ เอาไว้ให้เลยยิงแซงไปแล้ว
เออยังซื้อ
เอาเลย
โอ้ย
ตายเลยฮะคุยเลยแซดทำหาไป
เฮ้
เหมือนโดน
ยละสองละสอง
มันโดนว่ะฮะนี่ไอ้อ่อน
เหม็น เหม็นอ่ะ ฮึ